ผู้ชมครับอีกจุดหนึ่งที่เสลภูมิ101เนี่ยต้องบอกว่าหนักมากจริงๆนะหนักมากที่สุดในรอบ 40 ปีเลยนะครับ
สิ่งที่ทำได้ให้รีบทำ นับตั้งแต่ต้นเดือนกันยายนปี 2568 เป็นต้นมา ได้เกิดอุทกภัยอันเนื่องมาจากปริมาณน้ำในลำน้ำยังได้หลากเข้าท่วมในพื้นที่อำเภอเสลภูมิจังหวัดร้อยเอ็ด จนเป็นเหตุให้คันพนังกั้นลำน้ำยังได้พังทลายลงหลายแห่งในพื้นที่หลายตำบล อันได้แก่ ตำบลศรีวิไล ตำบลเหล่าน้อย ตำบลภูเงิน ตำบลนางาม ตำบลขวาวและตำบลนาเลิง โดยมวลน้ำมหาศาลได้หลากเข้าท่วมพื้นที่เพาะปลูกของเกษตรกรมากกว่าแสนไร่ ซึ่งสร้างความเสียหายและความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชนหลายหมื่นครัวเรือน รวมเป็นจำนวนกว่า 60,000 ราย จากสภาวะเศรษฐกิจในปัจจุบันของประเทศ เกษตรกรรายย่อยส่วนใหญ่ก็มีฐานะที่ยากจนอยู่แล้ว แต่กลับต้องมาสูญเสียผลผลิตอันเป็นรายได้หลักของปีนี้ ที่ได้อุตส่าห์ลงทุนลงแรงไป ทำให้เกิดความยากจนข้นแค้นมากยิ่งขึ้นจากเดิมอีกหลายเท่า ภัยพิบัติน้ำท่วมนี้เป็นสาเหตุใหญ่ที่ทำให้พี่น้องประชาชนต้องมาเกิดปัญหาหนี้สินและประสบกับความยากจนตามมาอย่างหมดสิ้นหนทาง ซึ่งเป็นวัฏจักรที่เกิดขึ้นแทบทุกปีไม่รู้จบ ถึงเวลาแล้วที่ผู้มีอำนาจ จะต้องหันมาพิจารณาแก้ไขด้วยแนวทางที่ได้รับการพิสูจน์แล้วว่าเกิดผลสัมฤทธิ์จริง โดยการนำต้นแบบของคันพนังดินซีเมนต์ลำน้ำยัง ในบริเวณเขตพื้นที่เทศบาลตำบลวังหลวง ซึ่งได้ทำการปรับปรุงมาตั้งแต่ปี 2565 ทำหน้าที่ป้องกันมวลน้ำหลากมากว่า 20 ครั้ง โดยตลอดระยะเวลา 4 ปีที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบันจนเป็นที่ประจักษ์และได้รับการยอมรับจากพี่น้องประชาชนในพื้นที่ตำบลวังหลวงมาแล้ว เพื่อจะได้นำไปใช้ทำการปรับปรุงคันพนังในตำบลอื่นๆที่อยู่บริเวณใกล้เคียงซึ่งได้รับความเสียหายจากปริมาณน้ำหลากมาครั้งแล้วครั้งเล่า อันเนื่องมาจากคันพนังในบริเวณดังกล่าวล้วนแต่จะมีส่วนประกอบเป็นดินปนทรายซึ่งเป็นดินที่ขาดคุณสมบัติในความเชื่อมแน่น และเมื่อเกิดมีน้ำท่วมขังคันพนังดินดังกล่าวก็จะเริ่มเปื่อยยุ่ย ขยายตัวไปจนถึงขั้นวิบัติพังทลายลงในที่สุด ซึ่งตรงกันข้ามกับคุณสมบัติของคันพนังดินซีเมนต์ในเขตพื้นที่เทศบาลตำบลวังหลวง ที่ได้รับการปรับปรุงคุณภาพดินให้เป็นคันพนังดินซีเมนต์ ที่แม้จะมีน้ำท่วมขังเป็นเวลานานก็ยังมีความมั่นคงคงรูปและน้ำไม่สามารถซึมผ่านคันพนังดินซีเมนต์ดังกล่าวไปได้ ทั้งนี้เพื่อให้พี่น้องประชาชนมีความมั่นคงและมีความหวังในการดำรงชีวิตและประกอบสัมมาอาชีพต่อไป อีกทั้งยังเป็นการสร้างภูมิคุ้มกันให้กับพี่น้องประชาชนเพื่อให้มีความเข้มแข็งพร้อมรับมือกับสถานการณ์ภัยพิบัติต่างๆที่จะผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันเข้ามาอย่างไม่รู้จักหยุดหย่อน เริ่มด้วยการปรับปรุงคันพนังกั้นน้ำที่มีความเสี่ยง ให้เป็นคันพนังดินซีเมนต์ที่มั่นคง มีต้นทุนที่คุ้มค่า มีความมั่นคงแข็งแรง และประหยัดเวลามากกว่าวิธีอื่นๆในงบประมาณที่เท่ากัน ดีกว่าที่จะยอมเสี่ยงให้เกิดปัญหาขึ้นแล้วจึงจะมาทำการแก้ไขกันในภายหลัง ซึ่งจะไม่คุ้มกับความเสียหายที่ได้เกิดขึ้น สิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับพี่น้องประชาชน คือขวัญและกำลังใจที่จะดำรงชีวิตต่อไป ตลอดจนความรักความศรัทธาที่มีต่อทุกรัฐบาลที่หวังว่าจะแก้ปัญหาปากท้องให้พวกเขาได้ ขออย่าให้เป็นบทเรียนอันแสนแพงที่เขียนขึ้นจากหยาดน้ำตา จากความแร้นแค้นของพี่น้องประชาชนชาวเสลภูมิแล้วก็ถูกลืมเลือนเมื่อกาลเวลาผ่านไป จากการประเมินงบลงทุนในการปรับปรุงคันผนังให้เป็นดินซีเมนต์นั้นจะมีค่าใช้จ่ายที่ต่ำกว่าและใช้ระยะเวลาที่สั้นกว่าการดำเนินการในรูปแบบอื่น จะเห็นว่ามีความคุ้มค่าในการใช้งบประมาณแผ่นดิน จึงขอให้รัฐบาลเร่งพิจารณาดำเนินการเพื่อการป้องกันบรรเทาอุทกภัย ให้มีความพร้อมในการรับมือกับฤดูน้ำหลากในปี 2569 ที่จะมาถึงนี้ด้วยความมั่นใจ